ไพรสยอง โดยร้อยหนาม นำเสนอโดยสองยาม ตอนที่7ร่างมหึมาของเจ้าพยัคฆ์หยุดยั้งห่างจากร่างของปราและอดุลเพียง5 วามันแหงนหน้าชูคอขึ้นกระชากเสียงคำรามก้องสถานราวป่าข่มขวัญจนสองหนุ่มใหญ่แตกตื่นแทบจะสิ้นสติจากนั้นมันก็เพ่นผลพุ่งกระโจนร่างใหญ่โตตรงมาที่เหยื่อทั้งสองอย่างรวดเร็ว ตอนนี้แหละครับรีบหนีไปเร็วเสือกระชากเสียงร่ำร้องออกมาดังลั่นขณะที่ร่างของมันยังลอยตัวอยู่กลางอากาศเสือที่ยืนอยู่ทางด้านข้างปลาและอดุลดีดตัวลอยกระโดดขวางหน้าพุ่งร่างเข้าใส่พยัคฆ์ร้ายที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศเมื่อเสือร้ายเจ้าป่าเห็นร่างของเสือพุ่งเข้าขวางหน้ามันก็ใช้ขาหน้าที่ใหญ่โตทรงพลังตะปบไปที่ร่างของเสืออย่างรวดเร็วรุนแรงจนร่างของชายหนุ่มกระเด็นลอยคว้างออกไปทางด้านข้างทั้งปราและอดุลต่างมองเห็นอย่างถนัดชัดเจนว่าร่างของเสือถูกเจ้าเสือร้ายตะปบที่ลำคอจนร่างลอยละลิ้วตกกระแทกพื้นจนคอหักเอียงพับไปทางด้านข้างอย่างผิดรูปเลือดสดๆทะลักพรั่งพรูออกทางปากชักเกร็งกระตุกอยู่ไม่กี่ครั้งก็แน่วนิ่งสิ้นใจ ร่างของเสือร้ายตกวูบลงมาทางเบื้องหน้าของหนุ่มใหญ่ทั้งสองอย่างองอาจส่งเสียงขู่ขวัญอยู่ในลำคออย่างลำพองจนร่างของปราและอดุลเข่าอ่อนทรุดหวบลงนั่งกระแทกพื้นอย่างหวาดกลัวค่อยๆถดถอยร่างไปทางด้านหลังอย่างกลัวตาย แต่เสือร้ายเจ้าพงไพรไม่ปล่อยโอกาสให้เหยื่อทั้งสองหลุดรอดไปได้มันขยับตัวเล็กน้อยเตรียมกระโจนเข้าเล่นงานอีกครั้งแต่ก่อนที่มันจะพุ่งกระโจนเข้าใส่ร่างของปราและอดุลพลันนั้นร่างของเสือที่เมื่อครู่ถูกพยัคฆ์ตะปบจนคอหักเสียชีวิตไปแล้วกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาราวปาฏิหาริย์พุ่งร่างเข้าใส่เสือร้ายกอดรัดร่างของมันล้มกลิ้งไปด้วยกันเสือดึงมีดเดินป่าออกมาจ้วงแทงไปที่ร่างของเสือร้ายหลายแผลแต่ก็ถูกเจ้าเสือร้ายตะปบด้วยกรงเล็บที่แหลมคมจนเป็นแผลเวอะหวะไปทั่วร่าง คุณปราณคุณอดุลรีบหนีไปสักครับผมจะต้านทานมันเอาไว้ไม่ไหวแล้วล่ะครับรีบไปรีบไปแจ้งทางการให้เข้ามาจัดการพวกมันให้หมดสิ้นนะครับ และในครั้งสุดท้ายร่างของชายหนุ่มก็ถูกเสือร้ายตะปบที่ศีรษะอย่างแรงกะโหลกแตกยุบทั้งเลือดและสมองไหลทะลักออกมา ทั้งอดุลและปราณต่างจ้องมองภาพเหตุการณ์ที่อุบัติขึ้นทั้งเบื้องหน้าอย่างตะลึงลานตาค้างตัวแข็งทื่อคล้ายถูกสาปให้กลายเป็นหินในหัวสมองอึงอนลั่นเปรียคล้ายจะแตกระเบิดออกมาด้วยความสับสนมึนงงและหวาดกลัว ร่างของเสือที่ถูกตะปบจนกะโหลกยุบค่อยๆรูดลงไปกองอยู่กับพื้นแต่เพียงพริบตาร่างของเขาก็ดิดผึงฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งพุ่งกระโจนเข้ารมรันกับเสือร้ายเป็นพันละวันแต่เพียงไม่กี่นาทีเขาก็ถูกเสือร้ายตะปบกัดขย่ำจนสิ้นใจตายไปอีกแต่ร่างของชายหนุ่มคล้ายไม่ยอมจำนนต่อความพ่ายแพ้ผุดลุกขึ้นมาต่อกรกับเสือร้ายอย่างเป็นปาฏิหาริย์เป็นเช่นนี้ราว 4-5 ครั้งที่เสือตายแล้วฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมารมรันกับพยัคฆ์มหึมาอย่างห้าวหาญและครั้งท้ายสุดเสือใช้มีดเดินป่าในมือแทงเข้าไปที่ลำคอของเจ้าเสือร้ายจนมิดคมเมื่อเสือร้ายค่อยๆทรุดร่างลงอย่างเจ็บปวดและอ่อนแรงเสือออกแรงดึงมีดออกมาจากลำคอของมันจากนั้นก็จ้วงแทงกระหน่ำซ้ำไปที่ร่างของมันอีกหลายครั้งหลายคราจนทั่วร่างอย่างเคียดแค้นจวบจนมั่นใจว่ามันสิ้นฤทธิ์ไม่อาจจะลุกขึ้นมากำแหงโอหังได้อีก ร่างของเสือค่อยๆเหยียดร่างขึ้นเลือดสดๆหลั่งไหลชโลมกายจนร่างเป็นสีแดงฉานเสือค่อยๆหันร่างกลับมามองปราณและอดุลที่จ้องมองมาที่ร่างของเขาอย่างแตกตื่นพิศวง เสือเดินเข้ามาหาหนุ่มใหญ่ทั้งสองช้าๆอดุลและปราณค่อยๆถดถอยหนีอย่างหวาดกลัวปากคอสั่นระริกแต่อดุลยังพร่ำเพ้อส่งเสียงคร่ำครวญออกมาสั่นระรัว ผีในเสือผีในเสือเป็นผีในเสือตายแล้วผีในเสือ ร่างของเสือก้มหน้าเล็กน้อยเลือดสดๆไหลรินหยาดหยดลงสู่พื้นค่อยๆกล่าวออกมาช้าๆครับคุณอดุลคุณปราณผมกับชาวบ้านทั้งหมดน่ะตายกันไปนานแล้วล่ะครับ เดี๋ยวนะเสือที่ผ่านมาแล้วล่ะที่ฉันเห็นฉันพูดคุยกับนายมาโดยตลอดนายเป็นผีอย่างนั้นเหรอปราณถามออกมาอย่างเหลือเชื่อ นี่มันเรื่องบ้าบออะไรกันวะเสือ นายบอกความจริงออกมาสิตอนนี้สมองฉันจะแตกกระจายออกมารอมร่อบอกมาเร็วอดุลกระชากเสียงออกมาอย่างขุ่นข้องในหัวสมองตอนนี้ยุ่งเหยิงพัวพันซับซ้อนเต็มไปด้วยความพิศวง ร่างที่เต็มไปด้วยบาดแผลและเลือดที่หลั่งไหลของเสือทั้งที่ถูกตะปบจนไส้ไหลร่างแหลกเละกลับค่อยๆฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับมาเป็นเช่นเดิมราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นกล่าวมาว่า ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากสารเคมีของคณะสำรวจชาวยุโรปพวกนั้นเทลงแหล่งน้ำละครับชาวบ้านทุกๆคนต่างก็ใช้น้ำในลำน้ำหุงหาดื่มกินพอสารเคมีพวกนี้ออกฤทธิ์บางคนก็โชคร้ายกลายเป็นผีดิบแต่บางคนก็เป็นคนปกติไม่มีวันตายแบบผมนี่แหละครับ หมายความว่านายเป็นอมตะแบบว่าข้าไม่ตายอย่างนั้นเหรอเสืออดุลตะกุกตะกักถามออกมาอย่างเหลือเชื่อ ครับผมกับชาวบ้านบางคนไม่ตายครับในทุกครั้งที่เราตายแต่ในไม่ช้าร่างกายของเราจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาและก็กลับมีชีวิตใหม่อย่างที่พวกคุณสองคนเห็นเมื่อครู่แหละครับ เสือกล่าวต่อไปอีกว่าในทุกๆวันผมจะตามหาพวกชาวบ้านที่ฟื้นคืนชีพและพยายามค้นหาหนทางออกจากป่านี้มาโดยตลอดจริงอยู่ที่พวกเราฆ่าไม่ตายแต่มันก็มีอาณาเขตอยู่แค่ในป่าเท่านั้นล่ะครับหากก้าวพ้นเขตแนวป่าออกไปร่างก็จะแตกระเบิดจนเป็นโจรและจะไม่ฟื้นคืนชีพกลับมาอีกเลยครับหลายๆครั้งที่เพื่อนพรานของผมคิดอยากจะหาวิธีออกไปจากป่าแต่ก็ไม่เป็นผลทุกคนตายหมดจนไม่มีใครที่จะทดลองอีกตัวผมรู้ดีว่ายังไงก็คงจะออกไปจากป่าแห่งนี้ไม่ได้แล้วจึงพยายามทำให้คุณทั้งสองหลบหนีออกไปแจ้งต่อโลกภายนอกให้รับรู้เพื่อจะมีใครหรือว่าหน่วยงานที่ไหนสามารถรักษาพวกเราได้ แล้วสัตว์พวกนี้ล่ะเสือพวกมันฟื้นคืนชีพกันไหม อดุลเหลือบมองไปที่ร่างของเสือเขี้ยวดาบยักษ์แล้วก็กล่าวถามออกมาเสือส่ายหน้า ไม่หรอกครับแต่ซากของพวกมันนี่แหละครับปัญหาใหญ่หากมีสัตว์ตัวอื่นมากัดกินซากเนี้ยก็จะเร่งให้พวกมันกลายพันธุ์ยากที่จะคาดเดาได้ว่าพันธุกรรมที่ผสมผสานมันจะเปลี่ยนแปลงจนกลายเป็นตัวอะไรและจะร้ายกาจขนาดไหนผมคิดว่ามันเป็นวิถีแห่งไพรสยองแห่งนี้ยากจะหยุดยั้งได้แล้วล่ะครับพวกคุณไปกันเถอะครับคุณปราณคุณอดุลฟ้าใกล้จะสางแล้วผมและชาวบ้านทุกคนขอฝากความหวังไว้กับพวกคุณด้วยช่วยแจ้งต่อหน่วยงานราชการให้ส่งใครสักคนมาปิดป่าอย่าให้มีใครหลงเข้ามาอีกนะครับ เสือกล่าวอย่างรันทดและสลดต่อชะตากรรม เดี๋ยวนะเสือแล้วพรานเที่ยงล่ะเกิดอะไรขึ้นกับพรานเที่ยงปราณถามแทรกขึ้นมา พรานเที่ยงแกกำลังออกแกะรอยตามคณะสำรวจชาวยุโรปกลุ่มนั้นที่ออกเดินทางไปทางทิศใต้ครับแกเดาว่าพวกนั้นต้องมุ่งหน้าไปทำอะไรสักอย่างที่เลวร้ายผมเองก็อยากจะติดตามไปช่วยเหลือแต่ถูกพรานเที่ยงสั่งกำชับให้ตามหาชาวบ้านกลุ่มที่ฟื้นคืนชีพที่เหลือให้หาที่ซ่อนกบดานจนกว่าแกจะกลับมาครับ เสือตอบขณะที่อดุลเดินเข้าไปใกล้ๆร่างของเสือก่อนจะตบไหล่ชายหนุ่มที่ยืนก้มหน้าอย่างไร้ซึ่งความหวัง ขอบใจมากนะเสือสำหรับทุกอย่างฉันสัญญาว่าจะนำเรื่องทุกอย่างไปแจ้งต่อทางการแล้วแม้จะไม่มีใครเชื่อเรื่องบ้าๆนี่พวกฉันก็จะกลับมาช่วยพวกนายกับชาวบ้านที่เหลืออยู่อย่างแน่นอน บัดนี้ดวงอาทิตย์เริ่มส่องแสงรัศมีสีทองขับไล่ความมืดมิดไปจนหมดพรานหนุ่มทั้งสามเดินลัดเลาะมาเรื่อยๆจนถึงจุดที่ปราณกับอดุลจอดรถทิ้งไว้ ช่วงฟ้าสางพวกจระเข้ไม่ออกหากินหรอกครับพวกคุณข้ามลำธารไปช้าๆพยายามทำทุกอย่างให้เงียบที่สุดพอถึงรถก็ให้รีบออกจากป่าให้เร็วเลยนะครับส่วนผมจะรีบกลับไปตามค้นหากลุ่มชาวบ้านที่ฟื้นคืนชีพกลับไปตั้งหลักรอพรานเที่ยงอีกครั้ง อดุลเดินเข้ามาพร้อมกับยื่นปืนบาเรตต้า 92 FS ให้กับเฟย เนี่ยคือลูกรักของฉันจริงอยู่ที่ตอนนี้มันไม่มีกระสุนเหลืออยู่แล้วแต่นายเก็บเอาไว้นะเสือถือว่าเป็นตัวแทนคำสัญญาว่าฉันจะกลับมาช่วยพวกนายอย่างแน่นอนและคราวหน้าฉันจะพาลูกๆหลานๆมาทั้งคลังแสงเลย นี่ครับคุณอดุลสิ่งนี้จะทำให้ทางการเชื่อพวกคุณว่าเรื่องบ้าๆที่เกิดขึ้นในป่านรกเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงเสือพูดพร้อมกับยื่นหลอดทดลองเล็กๆที่ยังหลงเหลือคราบสารเคมีบางอย่างให้กับอดุล พรานเที่ยงแกแอบนำเอามาจากคณะชาวยุโรปนะครับแกสั่งเอาไว้ให้ผมเก็บเอาไว้ให้ดีและกำชับด้วยว่าหากเมื่อไหร่ที่พบเจอคนที่เหมาะสมก็ให้มอบหลอดทดลองนี้ให้เพื่อจะใช้เป็นหลักฐานนำพาความช่วยเหลือแล้วก็ตีแผ่แผนร้ายของพวกฝรั่งชั่วนั่น แล้วเนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วล่ะครับที่ผมได้เจอกับพวกคุณทั้งสองคุณอดุลคุณปราณรับเอาไว้นะครับ อดุลรับมาและก็เก็บใส่ถุงผ้าห่อเก็บเอาไว้ในทันที แล้วเจอกันใหม่นะเสือ ปราณกล่าวออกมาเมื่อเห็นว่าพรานหนุ่มหันหน้าเพื่อเดินทางกลับสู่ป่านรกอีกครั้ง เสือไม่ได้หันมาตอบคำใดๆเขาเพียงแต่ยกมือขึ้นโบกไปมาแล้วค่อยๆเดินลับพงไพรไปจนลับสายตา ว่าไงปราณนายยังอยากไปล่าสิงโตกับฉันอยู่ไหม อดุลเอ่ยถามออกมาขณะที่กำลังเดินฝ่าลำธารอย่างช้าๆหนูยักษ์หมูสี่ขาซอมบี้ลิงมีปีกเสือเขี้ยวดาบแค่นี้ฉันก็พอแล้ววะดุลสิงโตนี่อนุบาลไปแล้วถ้าแกจะเอามาเทียบกับพวกเหล่าตัวประหลาดบ้าๆพวกเนี้ย ปราณหันมายิ้มแห้งๆพร้อมกับยกมือเกาหัวแกรกๆกล่าวถามออกมาอย่างกังขาว่า ว่าแต่ถ้าพวกเราพูดไปจะมีใครเชื่อไหมดุลเหตุการณ์ในไพรสยองที่เราเจอกันมาเนี่ยมันยิ่งกว่าอมตะโคตรนิยายผจญภัยเลยเนี่ยโว้ยดีไม่ดีเขาจะหาว่าพวกเราบ้าด้วยซ้ำ อดุลหันมายิ้มแล้วเขย่าเป้ที่หลังกล่าวออกมาอย่างเชื่อมั่น ฉันพอจะรู้แล้วว่าจะเอาเรื่องเหล่านี้ไปเล่าให้ใครฟังนายเชื่อฉันสิปราณกลับมาคราวหน้าเราต้องหาวิธีช่วยเสือและก็ชาวบ้านทั้งหมดได้อย่างแน่นอน หลังจากเดินฝ่าลำธารสักพักบัดนี้ชายหนุ่มทั้งสองก็ได้กลับมายังถนนเส้นเดิมที่เคยปะทะโรมรันกับฝูงจระเข้เถื่อนปราณค่อยๆสอดส่องสายตาระวังภัยให้กับเพื่อนรักที่กำลังย่างสามขุมไปที่ยานเกราะที่จอดนิ่งสนิท เมื่อพบว่ารถคู่ใจกลับมาใช้งานได้ตามปกติอดุลจึงส่งสัญญาณมือให้ปราณตามขึ้นรถแล้วรีบควบบึง ยานเกราะพาหนะคู่ใจออกไปจากชายป่าดินแดนไพรสยองแห่งนี้อย่างรวดเร็ว เส้นทางลูกรังที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อยรายล้อมช่างดูเงียบสงบร่มรื่นไร้เสียงรบกวนจอแจจากภายนอกแต่ใครจะไปล่วงรู้ได้ว่าอีกฟากฝั่งหนึ่งกลับกลายเป็นถิ่นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์มากมายซึ่งเกิดจากน้ำมือมนุษย์ชั่วร้ายไร้ศีลธรรมจนบันดาลให้เกิดเป็นไพรสยองขึ้นมา สองยามขอขอบคุณ ร้อยหนาม และ ขอให้ท่านผู้ติดตามทุกท่านโชคดีมีความสุข รอคอยพบกันในเรื่องใหม่ สวัสดีครับ